สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็มาอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย ไปไสก็บ่ได้ ไปไสก็ยาก ย้อนโรคขี้ข้าโควิดนี่แหละ นี่ย่างไก่ครับ ย่างไก่บ้าน สูตรมาจากสุโขทัยนะครับพี่น้อง ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ มาเบิ่งปลาครับ ปลาดุก ปลาเลี้ยงปลาปล่อยครับ ปลาเลี้ยงปลาปล่อย ปลาดุกปลาเลี้ยงปลาปล่อย ปลาเลี้ยงปลาปล่อย ปลาดุกปลาเลี้ยงปลาปล่อย ผู้ใดสนใจทักแชทนะฮะ เอาเป็นลาบ เอาไปย่างก็ได้ครับพี่น้อง นี่ครับ นี่อนุบาลปลาดุกครับ ในอนุบาลนะพี่น้อง บ่เห็นตัวดอก มันมุดน้ำอยู่ ฮ้อนหลาย คือคนนี่แหละ เลี้ยงแบบกระชังบ้านๆ นะพี่น้อง ถัดมานี่ก็เป็น ใหญ่ขึ้นมานี่ก็เป็นประถมนะพี่น้อง บ่แม่นประถมมาซึ่งศิลป์เด้ ระเบียบวาทะศิลป์ ทุย ใหญ่ขึ้นมาเนี่ยครับ อันนี้ก็เป็นปลาสวายครับ ปลาสวายน้ำจืดครับพี่น้อง ปลาสวายน้ำจืด เห็นตัวมันดอก ลงไปยาก ลงไปไทยยากพี่น้อง โอ้ย แวะทางนี้มาหลอน อยู่กับนี่ครับ เซ็งเพียวมาสักคนนะพี่น้อง มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว
มาเด้อ มาเด้อ
<laughs>
หม่องไฮ่หม่องเก่า ไปแขกเดี๋ยววะเฮ้ย แขกมันลืม โอ้ ว่ากูเป็นดาราเป็นจังวะ
โอ้โห
หนีโควิดมาอยู่นา เหลือแต่ควายตำ ดีอยู่บ่ได้ซื้อปิ ควายเลยบ่ตำ
ไปหลัง ควายตำปิ ควายตำปิ กับควายตำปิ ถุย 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 ถุย
เอาละ เอาละ
บ้าไปแล้ว บ้าไปแล้ว
กินเมียนกัน
เอ้ย ไปเบิ่งดอกคูณพี่น้อง ดอกคูณบานแล้ว เดือนสงกรานต์ อวสานสงกรานต์ แต่ดอกคูณยังโป่งอยู่พี่น้อง เหลืองอร่ามงามแท้ แลตะลึงฮะพี่น้อง โอ้ย เหลืองงามให้ เห็นบัดใดก็คิดฮอดแต่สงกรานต์ อยู่ทางไกลทางใกล้ก็ ยามสงกรานต์ลงมาบ้าน มาเล่นน้ำ มาสรงน้ำผู้เฒ่าผู้แก่ ตกมาปีนี้ โอ้ย มันขี้ข้าหยังเนาะปีน่ะ อิหยังก็บ่ดี เศรษฐกิจก็บ่ดี
มาถ่ายคลิปจมจังซี่นะ ฮะ เมีย ไม่ใช่ยกแมวนี่ไหม
ครับครับครับ เดี๋ยวแจ็คโบครับพี่น้อง บอกแล้วก็ค่อยแห้งเลย เติมพลังเติมพลังก่อน <laughs> เติมพลังสักเป๊กก่อน พี่น้อง ลูกทุ่งลูกทุ่งแน่ คิดว่าเป็นน้องเบียร์เราซี แต่เป็นแต่เราขาวนี่แหละ
เฮ้ยหูเหี่ยวเฮ้ย
หืม เดี๋ยวเดี๋ยวเซ็ตเซ็ตกูเซ็ตกู
นี่นี่นี่
หืม
แล้วเขาเอาเพียวก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
อ่า อืม เสียบตายแม่นเถอะเนาะเราเนี่ยก็ได้ บรรยากาศอะพี่น้อง ผู้ใดมาแวะมาหามากระเชิญมาได้ครับพี่น้อง ห้องน้ำก็มีครับพี่น้อง ห้องนอนก็มี ไฟฟ้าบ่มีครับพี่น้องต้องต่อจากหน้าเพิ่นมาเอา <laughs> บรรยากาศครับแดดแห้งอยู่แต่ว่าลมเย็นดีพี่น้อง เฮ้ยอัศจรรย์ขนาดอัศจรรย์ขนาด อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ว่าเพียงกันพี่น้อง พอตะวันท่านไปท่าน พระได้บางก็เชิญมาครับพี่น้อง ต้อนรับเป็นอย่างดี
ฮอนฮอน
พอจบ ขอตัดคลิปไปเพียงเท่านี้ครับพี่น้อง สวัสดีครับ